ฮัลโหล สวัสดีค่ะ แม่ตุ๊กตานะจ๊ะ สวัสดีค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวกัน หิว มีเหลือง ไก่ตุ๋น ร้อนๆเลย หิวข้าวอ่ะ หิวตอนเย็น ชอบกินก๋วยเตี๋ยว ก็เลยขายก๋วยเตี๋ยว ชิมก่อน โอเค แม่ตุ๊กตาชอบค้าขายนะ ชอบเป็นแม่ค้า เดี๋ยวเสียงดังเลย โทษที เดี๋ยว ช่างมัน แม่ตุ๊กตาชอบเป็นแม่ค้า ชอบค้าขาย ชอบค้าขาย เรียนจบมาก็ไปทำงาน เรียนจบมาก็ไปทำงาน ประมาณ2 ปี 3 ปีทำงาน ก็ลาออก เลิก มาขายของ ตอนแรกขายของชำ ตอนแรกขายของชำ ก็ขายของชำ ขายส้มตำไก่ย่าง ขายของชำมันไม่รุ่งอ่ะ เพราะว่าเนาะ มันก็มีร้านสะดวกซื้อใช่ไหมล่ะ มีร้านสะดวกซื้อ มีห้าง กำไรของชำมันก็ไม่เยอะนะ มันก็อยู่ยากอ่ะ ก็เลยเปลี่ยนใหม่ จับพลัดจับผลู จับพลัดจับผลูไปขายไก่ย่างส้มตำ ทำเลดีนะ ทำเลดีมาก แต่มีปัญหานิดหน่อย มีปัญหานิดหน่อย ก็เลยไม่ได้ขาย เสียดาย แต่ว่าก็ทีนี้ก็เปลี่ยนจากขายส้มตำไก่ย่าง ก็ขายก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นอะไรที่ชอบ ได้ยินไหม ก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นอะไรที่ชอบ ชอบกิน สูตรเนี่ยไม่ได้ไปซื้อเลยนะครูพักลักจำ ปรับปรุงดัดแปลง ทำ ก็ ทีนี้ พอเปลี่ยนจากขายส้มตำไก่ย่างมาเป็นขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม ก็ไปได้ทำเลดีทำในสถานศึกษาในมหาลัยประจำจังหวัดใช่ไหมล่ะ ร้อน แล้วไปขายก๋วยเตี๋ยวในมหาลัย ก็ ขายดี คิดว่าจะเลี้ยง ตัวเองได้เลี้ยงลูกได้พออยู่ได้ ก็มีปัญหาอีก มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่ขาย เขา ให้เราย้ายที่ขายทีนี้พอย้ายที่ขายปุ๊บมันขายได้ไม่เหมือนเดิมอ่ะค่าเช่ามันสูงขึ้น ค่าเช่ามันสูงขึ้นแต่ว่ายอดขายเรามันลดลงเราก็ไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหว ก็ ย้ายที่อีก ก็ย้ายที่ขายอีก ย้ายไปเรื่อย ไม่รู้จะทำไง ขายไม่ได้ก็ย้ายสิ ย้ายที่ขาย ก็ ไปได้ที่ใหม่ สถานศึกษาอีก แต่ทีนี้ มัน ในโรงอาหารน่ะ มันมีร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะ เราสู้เจ้าเก่าไม่ไหว เราสู้เจ้าเก่าไม่ไหวเราอยู่ไม่ได้ ทำไปทำมา มีแต่หนี้ ทำโน่นทำนี่เหลือแต่หนี้ อร่อย เนี่ย ก็ พอดีมาเจอ ปิดเทอมแล้วก็โควิด ก็พอดี ดูมานานแล้วนะไอ้ขายฟู้ดแพนด้า ขายในฟู้ดแพนด้าก็เลยลองสมัครไว้ ก็เลยได้พอดีช่วงโควิดเป๊ะพอดีเลย เราก็มาขายอยู่บ้านแล้วก็ไม่มีหน้าร้าน ช่วงโควิดก็พอได้นะ แต่พอ เขาปลดล็อก เราก็ได้ลดลง แล้วก็ยอดขายเราก็ลดลง แต่ว่า มันคล้ายๆว่า เราก็ต้องหยุดคิดอะ ว่าจะเอายังไงต่อดี คือบางทีทำไปทำมาแล้วมีแต่หนี้ มีแต่กู้หนี้ยืมสิน มันก็ไม่ไหวอะเนาะ บางทีเขาเรียกว่าพักเก็บตัว อยู่บ้าน ตอนนี้อยู่บ้าน ยอดขายลดลงก็ต้องทนเอา แล้วก็คล้ายๆว่าปรับตัวใหม่อะ ปรับตัวใหม่ว่า กินน่องไก่กัน ปรับตัวใหม่ คล้ายๆว่า ต้องมาคิดทบทวนดูที่ผ่านมาชีวิตเราอะ ย้ายที่บ่อย ผลกระทบนั่นนี่ กำลังขายดีก็ต้องเจอย้ายที่อะไรอย่างเงี้ย มันก็เหนื่อยนะ ย้ายไปย้ายมา เราก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นอย่างนี้เนาะชีวิตเรา ทีนี้เราก็เลยอ่ะ เดี๋ยว ขอหยุดพัก หยุดพัก หยุดวิเคราะห์ หยุดไต่ตองชีวิตก่อนว่าจะเอายังไงดี ก็ ขายในฟู้ดแพนด้า ตั้งเป้าไปว่าขอยอดวันละ 500 แล้วกันนะ ฟู้ดแพนด้ากับแก๊ป เนี่ย ดูไก่ตุ๋น เคยได้ยินไหม ดิ้นมากแล้วยิ่งเจ็บตัว เห็นมาเยอะช่วงโควิด โอ้ พังไปเยอะ ธุรกิจปิดลงเป็นแถบๆ นี่เช่าหน้าร้าน เปิดหน้าร้าน เสียค่าเช่าแพงๆ อร่อยวะ ใครวะ ก๋วยเตี๋ยวใครวะ อ่ะ กินไปเมาไป นี่แหละ จะได้รู้จักกันมากขึ้น ที่ไปที่มา ขายกำลังจะเข้าที่ก็มีการเปลี่ยนแปลง พ่อค้าแม่ค้าเนาะ แต่มีอย่างหนึ่ง ชีวิตไม่สิ้น ก็ต้องดิ้นต่อไป ใช่ไหม ไปละ บ๊ายบาย